ปลากระเบน
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพาเพื่อนๆมาดูสัตว์ใต้ทะเลกันนะคะ อยู่ในกล่องนี้เอง เดี๋ยวเราไปเปิดมาดูกันเลยค่ะเออ
เปิดดูซิมันมีอะไรบ้าง
โอเค แกะกันเลยเอ้ย
ไปดูซิไข่มุกไปดูไปดู
เอ้ย
ว้าว
ว้าว ว้า
ให้น้องจับบ้างให้น้องจับบ้าง
ว
ให้น้องเล่นบ้าง
นี
โอ้ อันนี้อะไรคะ
่
อันนี้อะไรคะ
ปลาฉลาม
อันนี้อะไรคะไข่มุก
อันนี้ปลาดาว อันนี้ปลาอะไร ปลาโลมา
อ่าอันนี้อะไร
อันนี้ นี่ปลาอะไร
อันนี้ปลาอะไรปลากระเบน
อันนี้ปลากระเบน อันนี้เต่า อันนี้ปลาหมึก
โอ้ปลาหมึกสีสวยจังเลยสีชมพู
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ปลาฉลามนะแม่
อันนี้ปลาอะไร
อันนี้มันคือแมวน้ำ
ถามพ่อซิมันคือปลาอะไร
พ่ออันนี้ปลาอะไร แมวน้ำ
นี่มันจะแมวน้ำได้ไงมันคือปลา
ก็ปลาฉลามไง
อันนี้อ่ะ
ไม่เหมือนน่ะ
อันนี้ปลาโลมา
ไม่เหมือนเลย
ให้ปลาโลมา
นั่นน่ะปลาโลมา
อันนี้ปลาดาว
ปลาโลมา
อันนี้ปลาหมึกค่ะอันนี้ปลาหมึก
อันนี้ปลาโลมา ปลาโลมา
ฮะ
ปลาโลมา
อันนี้ปลาฉลาม
ปลาโลมาพ่อบอก
นี่
อันนี้
อันนี้เราจะมาทำยังไงกันคะ
มา ปลาฉลามเหรอ
เราจะมาทำยังไงกันเนี่ยเอามาเล่นยังไง
เอามาใส่น้ำนั่นเอง
อ๋อมาใส่น้ำ
ให้มันเดี๋ยว พรุ่งนี้
เขาบอกว่าถ้าใส่น้ำถ้าไปแช่น้ำ
ถ้าใส่น้ำถ้าแช่น้ำ
มันจะโต
มันจะโตใหญ่
โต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 ขึ้นเรื่อย
มันจะโตขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าถ้าพรุ่งนี้มันตัวใหญ่เดี๋ยวเราจะมา
ๆใช่
มาให้เพื่อนๆดูนะคะ
อ่ะเราไปเอาน้ำมาแช่กันเลยไป
โอเคไป
ไปเอาน้ำมาแช่กันเลยค่ะไปยกน้ำมา
เรนุ ไปกัน ไปไปไป เอาน้ำเอามา
อ่ะไข่มุกแกะค่ะไข่มุกแกะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ระวังมันหกมาวาง
หนักมากเลย
อืมระวังมันหกอ่ะไข่มุกแกะแกะแกะลูกแกะโอ้แกะก่อน
โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแกะก่อน
อ่ะแกะก่อนแกะก่อน
แกะกัน
ไข่มุกแกะก่อน
เฮ้ยแน่นมาก
นี่ไข่มุกแกะอันนี้ก็ได้อ่ะไข่มุกแกะปลาหมึกสิลูก ไข่มุกแกะปลาหมึกโอ้
อันนี้
อ่ะอ่ะไข่มุกเอาปลาหมึกลง
เหม็นมาก
เน้นเหรอ
เหม็น เฮ้ยนิ่มมาก นิ่มมากเลยทุกคน
นี่เอา
ว้าว เฮ้ยเวลาใส่น้ำมันลื่น
ไหนโอ้ลื่นจริงๆด้ว่ยอ่ะแกะอีกแกะอีกแกะอีก
ลื น อุ้ยดีไหม
สวยไหมสีสวยไหมเอาไข่มุก
ดีใจดีใจ
โอ้ยสวยอ่ะไข่มุกเอาแช่น้ำลูกอ่ะไข่มุกเอาเต่าลงก่อน
ตุ้ม กำลังเดินนะ บุ้มดุมดุม
ไข่มุกเอาเต่าลงก่อนลูก
เริ่มเยี่ยมตัวใหญ่
อ่ะไข่มุกเอาเต่าลงก่อนนี่เต่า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 
ลื่นอ่ะ เต่าอ่ะ อะไรอ่ะปลาฉลามเหรอ
อืมอ่ะแช่ไว้อย่างนี้แหละ
ตรงไม่น่าใจ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาดูกันว่า
ว่า
มันจะตัวใหญ่ไหม
ใช่ ถ้าไม่ตัวใหญ่ก็รออีกวันหนึ่ง ใช่ไหม
อันนี้ปลาอะไรคะ
ลำ
โลมา
อืม
ปลาโลมาอ่ะเต่าเต่าเอาเต่าลงแช่น้ำอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อ่ะเต่าลงน้ำแล้วเอาเต่าปล่อยน้ำเลยแล้ว
เฮ้ยหนูชอบมาก เฮ้ย
อ่ะเต่าลงน้ำค่ะโอ้
มันเริ่มนิ่มมาก
ค่อยๆสิลูกเดี๋ยวเต่ามันตายนะ
เฮ้ยแม่มันนิ่มมาก
เดี๋ยวเต่ามันตายนะ
แม่มันนิ่มมากกว่าเดิมอีกอ่ะ
เหรออ่ะเดี๋ยวปลากระเบนปลากระเบนใครจะเป็นคนเอาปลากระเบนลงน้ำ
ใช่ หนูเอง อุ้ยอุ้ย
ไข่มุกอย่าทำแรงสิลูกน้ำกระเด็น
ตึ๊ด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 
ปลาฉลาม
ไม่ใช่
อันนี้ปลาอะไรปลาโลมา
ปลาโลมา
นี่อันนี้อะไรคะไข่มุกอันนี้อะไรคะลูก
อันนี้อันนี้ เต่า
อันนี้เต่าสีอะไรคะ สีเขียวใช่ไหม เอาเต่าลงน้ำเอาเต่าลงน้ำ
เอามันอาบน้ำนะแม่
อันนี้ปลาอะไรเนี่ยอันนี้ปลาอะไร อันนี้ปลาดาว
แม่หนูพามันลงน้ำอาบน้ำเฮ้ย นี่แม่
นี่ปลากระเบนปลากระเบนปลากระเบน ไม่อยากเห็นปลากระเบนตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูปลากระเบนใหญ่นะ
เอ๊ะบ้า
อันนี้ปลาฉลาม อันนี้ baby
ชักจืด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 
baby shark เขาทำไงนะลูก
เบบี้จืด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 
Baby shark จืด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 โอ้ยอันนี้ปลาดาอะไรวะปลา
เอ๊ะอะไร มึก
อ๋อปลาหมึกปลาหมึกสีอะไร
จัมโบ้
อันนี้แช่น้ำได้ไหม
ไม่รู้
อันนี้ตัวอะไร
ยูนิคอร์น ลองแช่น้ำสิ เดี๋ยวหนูแช่น้ำเลยนะ แช่เลยนะ
ไม่ไม่เอาไม่เอามันเดี๋ยวมัน เดี๋ยวน้ำมันจะเสีย
งั้นต้องเอาไปล้างก่อน
ใช่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวน้ำมันเสีย
วะ เก็บเอาลงแล้วอะ เต่าเต่าเต่าปรากฏมันไม่ได้ มันไม่โต แม่มันไม่โต มันไม่โตอีก ยังไม่โตทุกคน ยังไม่โต ไม่โต
โอ้
หนูยัง
เสื้อเปียกหมดแล้วไข่มุก ป่ะเดี๋ยวเราเอาไปเราเอาไปเก็บไว้ก่อนแล้วเราค่อยดูพรุ่งนี้ว่ามันจะโตไหมเนาะ
มาเล่นน้ำกันดุมดุม
อ่ะไม่ไม่เอาไม่เอามันเปียกลูกไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่ามันจะตัวใหญ่เท่า กล่องนี้ไหม
เท่า ไม่รู้อะ
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะ
มาดูกันไม่ใช่ พรุ่งนี้มันน่าจะ ตัวไปเริ่มเทิมเลยนะ
ใช่โอเคป่ะป่ะบ๊ายบายพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะ
บายบาย บายบาย นี่
ทุกคน
ทุกคน วันนี้วันที่สองแล้วนะ
อ่าเรามาดู
เด้อ
สัตว์น้ำใต้ทะเลกันค่ะอันนี้วันที่สอง
ทะเล อันนี้ตัวโหดมาก
ทุกคนมาดู อันนี้มันเป็น อันนี้มันเบียดกัน เนี่ยเนี่ยมันเบียดกันนะมันเลยตัวมันเลยเป็นแบบ
โอ้โห
งอกันเข้ามาอย่างเงี้ยเห็นไหม
ไปรีดเห็นไหม
ฮะ
รีดไหม
นี่ไงอันนี้ตัว เอาออกมาเอาออกมาดูเห็นไหม
เต่า
อ่ะเต่า
ดูเต่าสิเฮ้ยดูแม่ดู
แต่ อันนี้ปลากระเบน
ปลากระเบนตัวใหญ่จะเริ่มเทิ่มเลยอ่ะ
ปลากระเบนตัวใหญ่มากเพราะว่า มันอยู่แช่ไว้ตัวเดียวเห็นไหมใหญ่มาก ของขวัญถือดิ
ดูมาดูปลาหมึกมาดูปลาหมึก
ของขวัญถือสิลูกถือ
นี
ตัวให่ญ่มากปลากระเบน ตัวใหญ่มากดูแต่มันสวยนะแต่แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบ
อยาก
เป็นตุ่มๆอ่ะ
อันนี้ก็เป็นตุ่มๆ
อ่ะวางดูซิอันไหนจะใหญ่กว่ากัน ตัวไหนใหญ่สุดอันนี้อันนี้เต่าเต่าทำไมมันเป็นแบบงองออย่างเงี้ยเบี้ยวๆอย่างเงี้ย นี่ปลากระเบน อันนี้ปลาหมึก อันนี้อะไร โลมา
เขาบอกกัน
อันนี้ฉลาม
ฉลาม
ฉลาม
ฉลามคืออะไรเนี่ย
ก็ฉลามไง Baby Shark
เจเอเบบี้ชาร์
อะไร หนูว่าตัวไหนสวย
หนูว่าปลากระเบน
ใช่เดี๋ยวเราลองเอาอันนี้แช่ตัวเดียวไหม
อือหือ
แช่ตัวเดียว
ใช่ตัวเยียว
ใช่
ก็ อันนี้สวยกว่ามาก ทุกคนนี้โหเกือบ
ถ้าแช่
เกือบตัวใหญ่เท่าอันนี้เลยอะเนี่ยเกือบตัวใหญ่เกือบตัวเท่านี้
ดูอ่ะ อันนี้ผิวมันยังไม่ผิวมันยังไม่เนียนเหมือนปลากระเบนนะเนี่ยเนี่ยปลากระเบนมันใหญ่มันใหญ่แบบ
อื ม
ไม่รู้ว่าถ้าแช่อีกหนึ่งวันมันจะใหญ่กว่านี้อีกไหม
น่าจะใหญ่กว่านะ
หรอ
น่าจะใหญ่กว่านี้อีก
แต่อันนี้ผิวมันจะสวยกว่าตัวอื่น
ใช่
เนี่ยผิวมันจะสวยกว่าอันนี้มันยังมี มีเป็น
มีมัน
ตะปุตะปะอยู่นี่
ตุ่มๆ ขรุขระน่ะ
ใช่มันยังเป็นภูเขาเต่าก็เหมือนกัน
มันขรุขระ เต่ามันก็เป็นขรุขระขรุขระ
แต่ปลากระเบน
อันนี้ก็ขรุขระนะ แต่ว่ามันเป็นอยู่แล้วไงขรุขระอันนี้
ปลากระเบนสวย
ใช่กับปลากระเบนสวยมาก เริ่มแล้วใช่ไหม
นะ
เฮ้ยเริ่มตัวใหญ่มากแล้ว เริ่มตัวใหญ่แล้ว ตัวใหญ่มาก
อืม ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่เท่านี้เลย
นี่ แม่อันนี้อ่ะหนูลองถือปลากระเบนกับ ปลาหมึกใช่ไหม ปลาหมึก ไม่หนูถืออย่างนี้สิ
โอ้ยหนักหนัก
เนี่ยเนี่ยหนูถืออย่างนี้
หนักอันหนักอันหนัก
ถือถือเอาสีมันออกมาข้างนอกอันไหนสวยเนี่ย
นี่สวย
อันไหนสวย
มีทั้งสองอันเลยนะ
แต่แม่ว่าปลากระเบนสวยกว่า
แต่ว่าปลากระเบนสวยมากกว่านะ
ไอ้พวกนี้มันยัง
ยังไม่ค่อยสวย
มันต้องแช่อีกแม่ว่านะ อันนี้มันอยู่เบียดกันไง เนี่ยเอาแช่มันดี
อุ้ยสวยอ่ะ อันนี้ปลากระเบน
สวย มันเป็น
มันเป็น
พอจับดูมันเป็นลื่นๆเนาะ เนี่ย แช่น้ำมันเป็นลื่นๆนะดูดิ เห็นไหมผิวมันเป็นลื่น
อันนี้มันเป็น ผิวมันสวยอ่ะ
ๆใช่
อันนี้สวยกว่าใครเลยอ่ะแม่
อือฮึ
อันนี้สมบูรณ์แบบมาก
ใช่
เหมือนของจริงเลยนะ มันเหมือนของจริงเลย
อืม
สมมติว่าเราจับของจริงอยู่ ทุกคน <laughs> เอาเออ มันพลิกอยู่นะ
ฮะ
ไม่มีตา
ไม่มีตา
ไม่มีตา ตาอยู่ตรงนี้
ช่วยช่วยอันนี้
สมมติว่ามันอยู่มีมันมีตาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมาขุดทรายอ้าวปลากระเบน แม่ปลากระเบน
อืม
หนูขุดทรายเจอปลากระเบน
แต่แม่ว่ามันใหญ่ได้อีกนะ
ใช่ อืม มันใหญ่มาก
ดูอันนี้สิ
<laughs> เหมือนดอกไม้เลย
ใช่
เหมือนดอกไม้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ดูอันนี้
หึ
ท้าวแสนปม
<laughs>
รู้จักท้าวแสนปมไหม
ไม่รู้จัก คืออะไรอ่ะแม่
ฮะ
ท้าวแสนปมคืออะไร
เป็นอย่างนี้แหละผิวท้าวแสนปมเป็นอย่างนี้เลย
<laughs>
นี่นี่อันนี้ถ้าโตก็จะสวย
ใช่
เอาลองไปแช่อีกไหม
ลอง แต่ว่าห้านี้ต้องอันนี้ต้องแช่สามวันเลย
เดี๋ยวเอาเราไปแช่อีก
ใช่
หนึ่งวัน เราจะดูว่ามันจะใหญ่แต่ว่าเราต้องไปใส่กะละมังนะ ใส่กะละมัง
เราต้องไปใส่กระมังถึงมันจะถึงมันจะไม่มันถึงจะมันจะมันจะ เท่าทำแบบนี้อ่ะ
ใช่
เนี่ย แต่ว่าอันนี้ดูเหมือนดอกไม้มากกว่า หดตัวแบบนี้ หดแบบนี้
อืม
ดอกไม้อะไรสีขาว อันนี้อันนี้แม่แม่ว่าเริ่มตัวใหญ่ไหม
เริ่มตัวใหญ่แต่ว่าถ้าแช่อีกหนึ่งวันนะแม้ว่ามันจะใหญ่กว่านี้
ใช่
ใหญ่มาก
มันจะใหญ่กว่าตัวนี้อีกนะ
ใช่ ใหญ่มาก
อันนี้ อันนี้ตัวตลกเลย อันนี้ตลกนะ
อืม
เต่าอะไรอ่ะ ฮะ
ไปเดี๋ยวเรา
เต่าโดนหอย
เดี๋ยวเราไปแช่ไว้ดูอีกวันหนึ่ง
ตัดหน้า อ้าว อ้าว โอ้โห
อ่ะคลิปนี้
เต่า คลิปนี้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวรออีกพรุ่งนี้
โอเค
รออีกพรุ่งนี้ อย่าพึ่ง คลิปนี้ยังไม่จบนะจ๊ะ
คลิปนี้ยังไม่จบอีกเหรอ
ยัง
รอดูตอน
ตอนมันตัวใหญ่กว่านี้
ตัวค่ะไม่ใช่โต
<laughs>
อ่ะติดตามอีกพรุ่งนี้หนึ่งวัน
ใช่ดมเลย
อ่ะเอาไปแช่อีก
ดมกลิ่นก่อนได้ไหม
เอาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อย่าอย่าพึ่งเดี๋ยวเราวันดูนี้
ก็วันนี้ไงขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะให้ดูตัวใหญ่ๆโอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราจะให้ดูตัวใหญ่ๆมาก
ปะเราเอาไปแช่กระมังใหญ่นะ
แม่มันบิดเบี้ยว
โอเคบ๊ายบาย
มันเบี้ยวตัวนี้มันเบี้ยวนิดนึงเนี่ย
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะ
บู